ครับสวัสดีคณะกรรมการนะครับผมนายสรายุทธ จันทัพ จากวิทยาลัยเกษตรเทคโนโลยีชุมพรนะครับขอเข้าทำการ ทดสอบทักษะสี่ขั้นตอนของการสอนนะครับ ก็เริ่มเลยครับ วันนี้ครับมาเจอวันนี้วันแรกนะครับก็ เดี๋ยวให้เข้าแถวหน้ากระดานนะครับ เชิญครับ หันหน้ามาทางครูครับ หัวหน้า
สวัสดีครับ
นะครับทีนี้ครูจะให้ง่ายครับ เพื่อนๆที่ได้เห็นจากหลังห้องด้วยให้เราเข้าแถวรูปแบบเดิม นะครับแถวเดิม จากที่เรามาโรงเรียนวันนี้นะครับครูขอสอบถามหน่อยนะครับ เรารู้สึกยังไงบ้างที่มาเจอครูเนี่ยเราไม่รู้จักกันเลยนะครับเราไม่เคยเจอกันเลยนะครับ วันนี้ครับครูคิดว่าครูเป็นยังไงบ้าง เอาคนแรกก่อนนะเชิญครับ จากที่เรามองครูครับเรารู้สึกอะไรเราเห็นอะไรกัน อ่ะคนต่อไปครับ ถูกกันใช่ไหมอ่ะ คนต่อไปครับ อ่ะคนสุดท้ายครับ ครับทำไมถึงคิดว่าครูครับ ครูยังไม่ได้เช็คชื่อพวกเราเลยนะครับเลยคิดว่าครู เข้มใช่ไหมครับ ครับความโหดเป็นแค่เปลือกภายนอกนะครับให้เรามองครูจากข้างในนะครับ ก็เดี๋ยวครูขออนุญาตเช็คชื่อก่อนนะครับแรกครับอ่ะนายก ยกมือนะครับขอให้เป็นการยกมือนะครับแล้วก็ขานรับครูนะครับอ่ะนายก นายขอครับนายคอ
ครับ
นายงอ วันนี้มากี่คนครับ สี่คนสี่บวกสี่ได้เท่าไหร่
แปดครับ
แปดนะครับชัวร์ ชัวร์นะครับก็เดี๋ยวเราจะเรียนวิชาวันนี้เราจะเรียนวิชา งานตะไบนะครับ งานตะไบเป็นถ้าเรียกให้ถูกก็คืองานฝึกฝีมือนะครับงานฝึกฝีมือนี้ มันจะต้องใช้ความปลอดภัยด้วยถูกไหมครับความปลอดภัยเป็นหลักเลยเวลาเราเรียนช่างนะครับช่างอุตสาหกรรมความปลอดภัยเป็นหลักเพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูขอบอกเรื่องแต่งกายก่อนนะครับว่าเราเตรียมตัวมาพร้อมหรือเปล่านะครับเริ่มจากคนแรกเลยนะครับในก ในกทำไมจริงเลือกจัง อ๋อโอเคนะครับในถกกางเกงให้คุณดูหน่อยยกกางเกงขึ้นนะครับ ขาดอะไรไปหรือเปล่า เท้านะครับถือว่ายอมรับนะครับในกอติดไว้ก่อนนะครับหนึ่งคนนะครับในกอพร้อมที่จะเรียนไหมครับ พร้อมครับดูความเรียบร้อยแต่งตัวเรียบร้อยไหมครับ เท้ามีนะครับอะไรเป็นส่วนเกิน ที่คิดว่าเป็นส่วนเกินที่ไม่เหมาะสมกับการเข้าช็อปหรือเข้าโรงงานของคุณเลยครับ โอเคนะครับเรื่องประดับถอดเลยครับ ครับถอดให้ดูเลยนะครับทำไมถึงต้องเป็นเรื่องประดับ ที่รู้สึกว่ามันเป็นส่วนเกินเพราะว่า
เพราะมันจะ เกิดการ
ซึ่งมันจะสร้างอุบัติเหตุให้เราได้นะครับผมขอยึดไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเลิกเรียนเที่ยงคืนนะครับ ในคอว่าไงบ้างพร้อมไหมครับขออนุญาตปลดเครื่องแต่งกายนะครับ ลองยกถุงเท้าให้คุณดูหน่อยครับ เท้าไม่มีอีกแล้วนะครับ ในก็ อะไรเป็นส่วนเกินของเราเราคิดว่าอะไรเป็นส่วนเกินของเรา ป้ายถามว่าเป็นส่วนเกินไหม มันเป็นสิ่งที่บ่งบอกเรานะครับแต่ตอนที่เราคุยกันตอนนี้ครูให้ใส่ได้นะครับแต่ตอนลงปฏิบัติงานจริงๆเรามีการปฏิบัติงานกับเครื่องเจาะนะครับเครื่องเจาะการใช้เลื่อยซึ่งมีความอันตรายอยู่แล้วแต่ครูได้ถอดนะครับแต่ที่เป็นส่วนเกินตอนนี้นะครับดูแล้วไม่หล่อเลยนะครับดูแล้วไม่สุขุมนุ่มลึกเลยอะไรที่เป็นส่วนเกินอยู่ โอเคครับขออนุญาตถอดให้ดู เสื้อตุกปุกกางเกงอ๋อเข็มขัดไม่มีนะครับก็เลยใช้เสื้อแทน โอเคเราเอามาเลยก็ได้นะ ถ้าถอดตอนนี้หลุดแน่นอนใช่ไหมนะครับอย่าเครียดนะครับเรียนครูสบายๆนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ วันนี้เราจะเรียนวิชาอะไรนะเมื่อกี้ครูบอกไปแล้ว ตะไบนะครับเรารู้จักตะไบกันไหมครับ ตะไบรู้จักอะไรบ้าง ตะไบยาวนะครับตะไบดี ที่เราเคยเห็นก็ได้ไม่จำเป็นต้องเคยใช้นะครับที่เราเคยเห็น อะไรนะครับ ตะไบบู อันนี้เหรอ ครับ ไม่เป็นไรนะครับเรายังไม่เรียนเป็นเรื่องปกติที่เรายังไม่ทราบนะครับเพราะฉะนั้นการเรียนรู้คือความ เจริญงอกงามทางความคิดนะครับมันจึงจะเปลี่ยนจากไม่รู้กลายมาเป็นการรู้นะครับเพราะฉะนั้นไม่เป็นไรครับตอบผิดเป็นเรื่องที่ดีนะครับครูจะได้รู้ว่าพื้นฐานแต่ละคนเป็นยังไงนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราเรียนเนี่ยครูจะได้เข้าถึงตัวได้ง่ายนะครับ ไม่ต้องซีเรียสนะครับ อ่ะต่อไปนะครับ ครูจะให้พวกเราแนะนำเครื่องมือที่เรารู้จักก่อน อันดับแรกครับเอาพื้นฐานที่เรารู้จักก่อนนะครับเรารู้จักอะไรบ้าง อ่ะในกอง จากที่ครูตั้งไว้บนโต๊ะนี้นะครับเป็นเครื่องมือในการใช้ในงานฝึกฝีมือทั้งหมดเลยนะครับการฝึกฝีมือสร้างความอดทนให้เราเป็นอันดับแรกทำไมต้องเรียนฝึกฝีมือนะครับฝึกฝีมือเป็นวิชาที่คัดคนนะครับ เป็นอันดับแรกเลยนะครับหลักสูตรของอชและอสนะครับเขาจะเรียนฝึกฝีมือเหมือนกันนะครับเพราะหนึ่งมันจะหลอมพวกเราให้เก่งนะครับเพราะฉะนั้นฝึกฝีมือมันบอกอยู่แล้วฝึก ทบทวนอดทนนะครับให้เรารู้จักมานะนะครับกว่าเราจะผ่านงานฝึกฝีมือไปได้เนี่ยคุณภูมิใจแน่นอนนะครับ เช่นวันนี้คนที่ได้ได้ที่หนึ่งของงานต่อไปที่คุณเชื่อว่าเขา ภูมิใจกับตัวเองแน่นอนมันเป็นงานจริงนะครับเพราะฉะนั้นสำคัญมากนะครับงานฝึกฝีมือให้ฟังครูแล้วก็สงสัยให้ยกมือถามนะครับอะไรที่ไม่เข้าใจให้ยกมือถามนะครับ อ่ะเดี๋ยวต่อไปให้นายก็ไปลองชี้เครื่องมือที่คิดว่าตัวเองรู้จักนะครับ ลองเลื่อยนะครับโครงเลื่อยนะครับมีอะไรไหมครับ ใบเลื่อยนะครับ ใบเลื่อยใบเลื่อยไม้ก่อน เอาไปเลื่อยตัดเหล็กแตกต่างกันยังไง ทำไมถึงทำไมถึงคิดว่าเป็นงานที่แตกต่าง โอเคครับให้นายขอครับนายขอครับโอเคครับ อะไรที่เต็งรู้จักไม่เอาแล้วนะเลยนะครับเพื่อนอธิบายไปแล้ว
ไม้บรรทัดเหล็กครับ กับ แป้ง แป้งทองเหลือง
ครับถูกต้องนะครับอันนี้เป็นไม้บรรทัดเหล็กนะครับหรือเรียกว่าฟุตเหล็กกับแปรงทองเหลืองครับในข้อ ในข้อว่ารู้จักอะไรบ้างนะครับเพื่อนอธิบายไปแล้วบอกไปแล้วของเรารู้จักอะไรบ้าง จะไปอยากทำไมถึงคิดว่าอยาก เพราะว่า ทำไมถึงคิดว่าอยาก เราดูจากตรงไหนว่าอยากได้ละเอียด โอเคนะครับมันเป็นการมองด้วยสายตาพื้นฐานก็แยกแยกประเภทของเราไปได้แล้วนะครับเอาในงอ ในงอรู้จักอะไรบ้างครับ ต่อไปเพื่อนบอกแล้วนะครับ ตรงด้านนี้ที่ครู ทำมือขวา ด้านนี้อยู่เรารู้จักอะไรบ้าง ไม่จำเป็นต้องเคยใช้ไม่จำเป็นต้อง รู้จักมันแต่ว่าเคยเห็น แล้วก็สามารถที่จะบอกได้ก็ได้ว่าใช้งานยังไง มีอะไรบ้างที่ เป็นตอบคำสูงทำไมรู้จักครับ คือเห็นจากที่ โอเคครับขอบคุณมากเข้าในแถวนะครับอันนี้ครูให้เรา ทราบเรื่องเครื่องมือก่อนครับว่าเราจะใช้เครื่องมือได้อย่างไรนะครับเมื่อเรารู้จักประเภทแล้วเรารู้จักลักษณะรูปร่างมันแล้วเวลาเราไปเปิดเครื่องมือในห้องครูหนุ่มเนี่ยเราจะต้องเปิดให้ถูกต้องครับแล้วก็เอามาใช้ให้ถูกประเภทสมมติว่าครูเอาโครงเลื่อยเนี่ย ครูอยากอยากตอกคำศูนย์จังเลยตัวนี้นะครับครูเอาโครงเลื่อยตอกได้ไหม เพราะมันจะเกิดอะไรขึ้น อุปกรณ์ชำรุดถูกไหมครับและอุบัติเหตุแน่นอนครับถ้าเราใช้เครื่องมือประเภทนะครับผิดประเภทเนี่ยที่ส่งผลอันตรายกับเขาของพวกเราเลยก็คือตัวพวกเราเองนะครับมันไม่ได้เกิดขึ้นกับครูถูกไหมมันจะเกิดขึ้นกับพวกเราเองนะครับเพราะฉะนั้น ให้เราพึงระลึกไว้ว่าความปลอดภัยเป็นอันดับหนึ่งนะครับการเรียนช่าง เดี๋ยววันนี้นะครับครูจะอธิบายการทำตะไบค้อนนะครับหัวค้อนตีกิ๊บเคยเห็นไหมครับค้อนตีกิ๊บ ถ้าเรามองใน จอนะครับจะเห็นได้ว่ามันจะมีขั้นตอนการทำงานที่หลากหลายนะครับ เราอาจจะยังไม่เคยเรียนเราไม่จำเป็นต้องคิดอะไรเยอะนะครับฟังตามขั้นตอนไปนะครับครูจะอธิบายให้เราฟังครับ เพื่อให้เราได้เข้าใจนะครับ ซึ่งอันดับแรกนะครับสิ่งที่ต้องทำเลยก็คือตัดเหล็กนะครับตัดเหล็กขึ้นมาปุ๊บเราจะต้องปรับผิวนะครับออก ทั้งกี่ด้าน ค้อนมีกี่ด้านค้อนตีกี่กี่ด้านเราลองจินตนาการดูครับค้อนมีกี่ด้าน ได้นะครับหัวท้ายด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราเมื่อเราตัดเหล็กมาแล้วเนี่ยครับ มันจะต้องใช้เครื่องมืออันนี้ครูจะเน้นเรื่องเครื่องมือเป็นหลักก่อนนะครับเพราะฉะนั้นครูจะพูดถึงเลื่อยนะครับโครงเลื่อยเป็นเลื่อยตัดเหล็กนะครับลักษณะการใส่ใบและทิศทางการหันใบ แล้วก็ ลองใส่ใบให้ดูหน่อยครับว่า หันฟันเลื่อยไปทางไหน ครับผิดถูกไม่เป็นไรครูจะได้รู้นะครับและจะได้อธิบายกัน ไม่ต้องขันนะครับใส่ให้เขาดู ได้ไหม ขายก่อน
ใส่ฟันไปทางไหน
ขันได้ไหมครับ ใส่แล้วให้ดูนะครับ
บอกเขาด้วยว่าทำไมต้องใส่ฟันเป็นยังไง
อ่าโอเคอันนี้เป็นการใส่ที่ผิดนะครับเพราะว่าเขาใส่ฟันกลับหลังนะครับใส่ฟันกลับหลังเกิดอะไรขึ้นด้วยครับ กินโลหะไม่กินแต่ทำให้ฟันเสียหายและชำรุดเพราะมุมคายเศษเนี่ยเราจะต้องหันฟันไปด้านหน้า เช่นมีดกลึงหรือว่าใบเลื่อยเนี่ยครับถ้าเรามองดีๆเนี่ยก็จะมีการเยื้ององศาของฟันเลื่อยเรียกว่า โครงเลื่อยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใบเลื่อยอยู่ตรงกันหมดเลยฟันเลื่อยอยู่ตรงหมดเลยเนี่ย ที่จะทำให้เราทำงานไม่ได้คือติดขัดนะครับเพราะว่ามุมคายเศษ เหมือนเราเลื่อยไม้ครับถ้าอันนี้มันเล็กเกินให้จินตนาการว่าเวลาเราเลื่อยไม้ใบเลื่อยมันจะเยื้องกันนะครับ อันนี้ต้องสังเกตนะครับเป็นช่างต้องสังเกตนิดนึงมันจะเยื้องกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าฟันมันตรงกันหมดเลยเนี่ยหนึ่งเราเลื่อยไม่ไปครับเราเดินเลื่อยไม่ได้ครับซึ่งชิ้นงานก็จะไม่ขาดจากกัน เพราะฉะนั้นการใส่ลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนใส่คนแรกก็น่าจะรู้แล้วนะครับ ว่าผิดนะครับเพราะฉะนั้นให้คนที่สองนะครับช่วยใส่ให้ถูกหน่อย หันทิศทางของฟันเลื่อยไปด้านหน้านะครับ
เหลือเวลาอีกสี่นาทีในการนำเสนอนะครับ
ฟันเลื่อยไปด้านหน้านะครับ ฟันเลื่อยไปด้านหน้าโอเคนะครับ เพื่อให้เกิด การใช้งานที่ถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้นนี่เป็นเครื่องมือพื้นฐานนะครับตะไบอ่ะโอเคได้ครับน่าจะเข้าใจได้ ครับตะไบแยกเป็นสองประเภทนะครับหยาบและละเอียดแต่ชนิดมีหลากหลายนะครับอยู่ที่การใช้งานของเราที่เลือกให้ใช้ถูกต้องนะครับ ส่วนอันนี้นะครับดอกสังวาลจะมีมุมตัดใช้ตรงไหน ใช้เจาะนะครับอันนี้พื้นฐานอยู่แล้วเราน่าจะทราบกันนะครับเห็นอาจจะพ่อหรือผู้ปกครองเราที่เคยใช้นะครับ ใช้ตัดนะครับอันนี้พอทราบนะครับคล้ายๆปากกาที่ไว้ทำอะไร เหล็กอะไร ไม่ใช่ครับเมื่อกี้เพื่อนบอกไปแล้วเหล็กทำสูงนะครับ อ่ะ ไอ้งออันนี้เหล็กครับ เหล็กอะไรเขาเรียกว่า ใช้ปากกาไหมครับใช้ปากกาใช้ตรงไหน อ่าเขาเรียกเหล็กขีดนะครับไปร่างแบบนะครับส่วนเครื่องมือนี้ทั้งหมดนี้นะครับเราจะได้ใช้ในการลองปฏิบัติอันนี้ตัวอธิบายการใช้เครื่องมือให้เราเข้าใจก่อนนะครับ ก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวเลิกเรียนเสร็จนะครับกวาดห้องนะครับ ทำความสะอาดทำความสะอาดเครื่องมือเก็บเครื่องมือเรียบร้อยนะครับและเดี๋ยวจะ ทำความสะอาดห้องอีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนที่จะเลิกเรียนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูจะให้ตัวแทนนะครับ มาเล่าประสบการณ์ที่ได้เรียนกับครูในวันนี้ให้ฟัง แล้วก็ทำไมถึงได้มาเรียนที่นี่นะครับ กับครูทำไมถึงได้มาเรียนพระดาบสกับครูนะครับ เรารู้สึกยังไงบ้างและทำไมถึงได้มาเจอกันนะครับครูอยากจะให้พวกเราสะท้อนกันให้ฟังว่าแต่ละคนไปเจอกันได้ยังไงนะครับ ขอตัวแทนครับ
สวัสดีครับผมนายจิรยุทธ์สงกรานต์ เป็นนักเรียนโครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือตามแนวทางโรงเรียนพระรามบท มาจากวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชุมพรครับ ก่อนที่ผมจะได้มาเรียนที่นี่ผม เรียนมาจนจบม หก ครับได้สอบเข้ามาใน ติดหมอที่จุฬาครับ แต่ว่าด้วยค่าเทอมหมอมันอยู่ที่ แสนเป็นแสนเลยครับ ก็เลยอยากจะช่วยพ่อแม่ครับว่า อยากให้ช่วยท่านลด ค่าใช้จ่ายช่วยอะไร ผมก็เลยลอง search เข้ามาในเน็ต ว่ามีโรงเรียนที่ไหนบ้างช่วยผมทางด้านนี้ได้บ้าง ผมก็ได้เจอกับ โครงการ ผมก็เลยลองโทรมา ครูบอยก็บอกว่าให้ลองเข้ามาดูครับ ทีแรกผมก็ คิดนะครับว่า มันจะมีเหรอหลักสูตรอะไรเรียนปีเดียวและเข้าใจ ทั้งที่ผมเรียนมาจบโม ผมว่าแม่สมบูรณ์ผมยังท่องได้ถึงแม่น้อยเลยครับ แต่พอผมไม่ลองเข้ามาสัมผัสลองเข้ามาเรียนได้มาเจอครูเอมเจอครูบอยเจอครูแจ็ค เอ้ย หนึ่งปี ผมเรียนช่างผมทำได้เยอะมากเลยนะ อาจจะไม่ได้เก่งทุกช่างแต่ว่า ผมรู้สึกว่า มันทำให้ รู้ว่าหนึ่งปีนี้ก็ทำได้เหมือนกัน และสุดท้ายนี้ผมอยากจะบอกผม
ที่บอก โอ้ เป็นเป็นเป็นได้ติดได้มา
จบม หก มาครับ ครับผม
มีต่างตลกมีปัญหา
ไม่มีครับผมไม่ได้ไปรับเลยเพราะว่าพี่สาวแกไปเรียนเนี่ย แกไปเรียนเป็นพยาบาล
แล้วผลประกาศผลนะ คนประกาศมีเอกสารอะไร
ผมไปดูในโลกครับพี่บอกว่าติดเพราะว่า จีเกียร์ที่แผนมันก็ได้ แล้วก็ผมก็ยื่นไปเขาบอกว่าน่าจะมีโอกาส แต่ว่ายัง
สอบยัง หรือได้แค่ยื่นเอกสาร
มันมันเป็นการยื่นพอร์ตครับรอบ portfolio
อ๋อแล้วก็พิจารณาที่สอบโ
ครับแล้วก็มีการโทรมาสัมภาษณ์
และพอสอบแล้วผ่านโทรมาแล้วมีประกาศผลไหมประกาศผลมีไหม
มีติดชื่อพี่ครับผมเป็นตัวสำรอง
อ๋อสำรอง
ครับ
ถ้าถ้าสนใจจะเรียนต่อปวสปวส เพราะมันหนทางสู่ดวงดาวมันไม่ได้มีแค่มีอะไรหรอกเราทำก็ทำได้
มหกเรียนปวสเลย
เออต่อปวส
ครับ ตอนนี้ก็ดู เพื่อจะเรียนต่อปวสที่เกษตรครับ
จบ ต่อปวสแล้วก็ไปต่อถ้า ทำงานทำเรียนอาชีวะทำงานทำการแล้วก็จะเรียน ทวิภาคีอะไรก็ได้หรือเก็บเงินเก็บทองไปเรียนต่อระดับ
สถาบัน
ใน สถาบันเกษตรภาคใต้ทั้งเปิดดี ใช่ไหม
ใช่ครับ
ทีนี้จะไปถ้าเรามีความสามารถ ไปประกอบอาชีพประกอบปีด้วยชีวิตมันมียาวไกล
ครับ
ไปกับหนทางสู่ดวงดาวไม่ได้มีเส้นทางเพียงเส้นทางเดียว ปัจจุบันนี้มีหลายร้อยเส้นทาง นะครับโดยเฉพาะการศึกษาเป็นการเชื่อมโยงกันให้หมด ครับเชื่อมโยงกันให้หมดเหมือน เหมือนครูเนี่ยก็เรียนปวสปวส นะครับแล้วก็ไม่ได้เรียนว่าคนท้ายเรียนเอง ได้เหมือนกันไม่จำเป็นจะต้องไปมหาลัย นะครับถ้าเรามีความมุ่งมั่น ให้กำลังใจ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณเด็กต่อนะครับเดี๋ยวนะครับช่วยกันเก็บเครื่องมือแล้วก็ทำความสะอาดพื้นนะครับก่อนเลิกเรียนเชิญครับ นะครับวิทยาลัยเกษตรเทคโนโลยีชุมพรขอจบการสอน
ครับ